สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่การถ่ายทอดสดการแข่งขันเอสโคล่าวอลเลย์บอลไทยแลนด์ลีกประจำปี 2565 ค่ะ เกมการแข่งขันในคู่ที่ 2 นะคะของวันนี้ ประเภททีมชายนะคะ นครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะ จะลงสนามพบกับทาง โกซิตี้มอเอเชียเกาะกูดคาบาน่าค่ะ เริ่มเกมนะคะ โอ้ตีไม่โดนค่ะ 4-0 ค่ะตอนนี้สรานจิตเสิร์ฟ แดนหลังธนทัศน์โอ้เหนียวค่ะโคราช ยังอยู่ที่เกาะกูดค่ะ ธนทัศน์ตีฉลับบล็อกแล้วไม่ไหวค่ะลูกนี้ วันชัยพยายามเอามือไปเกี่ยวนะคะแต่ว่าเอากลับมาไม่ได้ค่ะ แต่แต้มแรกมาแล้วค่ะสำหรับทางเกาะกูด โดยนันทวุฒิ สวยค่ะบอลแรกโอ้แล้วเน้นๆเลยค่ะจากกริด จังหวะบอลไหลสั้นนะคะ ดูค่ะ บล็อกนี่ไม่ขึ้น <laughs> ขึ้นไม่ทันด้วยนะคะ สวยค่ะบอลแรก3 เมตร กรรมการน่าจะให้ออกนะคะอ๋อให้ธนัทเหยียบเส้นหรือเปล่าคะกรรมการน่าจะบอกว่าจะลักมือบอกว่าเหยียบเส้นนะคะจังหวะขึ้นตี ไม่ฟาวนะคะไม่เหยียบค่ะนำอยู่ 16-10 นะคะโคราชโอ้นี่สรานจิตยังเสิร์ฟไม่หยุดเลยค่ะ โอ้เราจะได้บุกสเก้ผลักใส่บล็อกลูกนี้เก็บได้ค่ะโคราช ให้ธนัทแตะหยอดหลังบล็อกโอ้ แม่เห็นบล็อกมา3คนนะคะ เปลี่ยนจากตีเป็นหยอดแทนแล้วได้ผลค่ะ
เอเชียขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 20ออกหมายเลข6 เข้า
นี่ค่ะ แตะไปทางซ้ายธนทัศน์ เข้ามาไม่ถึงค่ะ 23-11 ไม่ค่อยดีเอ้าบอลสองยังต่อกันทัน เอาค่ะโอกาสของโคราช เลือกบอลสั้นฉัตรมงคลค่ะ บอลเสิร์ฟของอนุรักษ์ ไม่ดีค่ะบอลแรกของโคราชธนัทโอ้บิดมาแก้ตัวได้ค่ะ ก็ชนะไปก่อนในเซตแรกนะคะสำหรับทางนครราชสีมาคิวมินซีวีซีค่ะ 25-12 คะแนนนะคะ ยกมาหลัง ยังติดบล็อกค่ะ จังหวะตีของอนุรักษ์ นี่ค่ะ ติดบล็อกแล้วก็ลงที่แดนตัวเองด้วยนะคะ ไปที่ 3-0 โคราช เสิร์ฟต่อค่ะสรัญจิต เราได้เหมือนกันค่ะ ตามแรกมาแล้วนะคะ ชัยมงคลเสิร์ฟ ห่างไว้หน่อยค่ะบอลแรก หยอดมาก่อนเอาค่ะโอกาสของโคราช เซอร์เก้ โอ้ลูกนี้ยังไงคะ กรรมการ ให้เป็นบอลออกค่ะ โคราชขอดูแล้วค่ะเพราะว่า
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิวมินซี
เซอร์เก้บอกว่านะ ทัชบล็อกนะคะ ไม่โดนค่ะ บอลแรก ยังพอได้โอ้แล้วหยอดลูกนี้เก็บกันทันค่ะกอกูดเอาข้ามไปก่อน โคราช เลือกธนัทอีกทีไม่เต็มมือเอาค่ะอกเกาะกูดให้ธนทัศน์ตีฉลับลอกไปค่ะ โอ้จังหวะของธนัท2แต้มเมื่อกี้นี่บอลมันสูงไปหน่อยนะคะเขาตีไม่ได้ แล้วจบที่ธนทัศน์ค่ะตีฉลับบล็อกไปโดนเซอร์เก้อีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ออกข้างไป อนุรักษ์เสิร์ฟ บอลแรกสวยค่ะโคราช แล้วฉัตรมงคลค่ะขึ้นตีลงไป 21-18บอลแรกสวย ไม่ถนัดเท่าไหร่ค่ะจักริดโคราชจะได้สวนธนัทอาจติดบล็อก ได้บุยอีกครั้งค่ะโคราช โอ้เปลี่ยนมาเซอร์เก้ย้อนหลังไปหน่อยค่ะโอกาสมาที่กอกูดอาจนพันธ์อาจมาลูกนี้ บอลสองอย่างเก็บทันค่ะโคราชเอาข้ามไปก่อน โอกาสของกอกูดค่ะ เลือกให้ธนทัศน์ลูกนี้ แล้วโดนจับฟาวด้วยค่ะโคราช บอลแรกพอได้ หวานชัยอาจฉลับบล็อกเอาค่ะเก็บได้กอกูด เลือกให้ธนทัศน์ลูกนี้ ตีหลอกไปเองค่ะ จะขอดูก่อนนะคะกอกูด
ทีมสโมสร
ไม่โดนค่ะ ก็เป็นโคราชนะคะเอาชนะไปได้ในเซตที่2ค่ะ 25-22 คะแนน
สโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาคิว
ธนทัศน์ติดบล็อกค่ะได้บุยอีกครั้ง เปลี่ยนมาที่อนุรักษ์ยังเก็บกันได้ค่ะโคราช ให้หวานชัยสวนคืน บอล2ไม่ไหวค่ะ แต่บอลแรกรองได้ก็จริงนะคะแต่ว่าบอลมันหลุดออกข้าง นี่ค่ะ เอาอาสนพันธ์นี่ สุดแขนแล้วนะคะจังหวะ บอลแรก หักไปหน่อยธนทัศน์อัดมาติดบล็อกค่ะ 7-4 นะคะ โอ้พยายามจะตีหนีบล็อกแล้วค่ะ โอ้บอลแรกไม่ค่อยดีค่ะ บอลชัยวางลึกมา เอาบอกว่าทัชบอลนะคะ คือวิถีบอลมันออกค่ะ แต่วันชัยบอกว่าลูกนี้นี่ทัชบล็อกนะคะ โอ้โดนค่ะ ตีฉลับบล็อกมายังเก็บได้ค่ะโคราช ธนัทบิดลูกนี้ออกค่ะไม่ลง แต่กรรมการให้เป็นแต้มนะคะ ถากรค่ะลงมาเสิร์ฟ บอลแรกห่างไปหน่อยธนัทอัดมาลูกนี้ข้างหลังเก็บได้ค่ะกกูดจะได้สวนให้อาสนพันธ์ ตีหลุดออกไปเองนะคะ เนี่ยค่ะ ไม่โดนบล็อก 17-12 อาสนพันธ์เสิร์ฟ ลูกนี้ นันทวุฒิตีเนี่ยบอลมันออกนะคะ แต่ ผู้เล่นโคราชบอกว่าทัชบล็อกค่ะ โอ้โดนค่ะนิ้วโป้ง บอลแรกได้ ย้อนหลังไปหน่อยแล้ว ตีหลุดออกไปเองนะคะ แต่ขอดูก่อนค่ะกอกูด ไม่โดนค่ะ ก็ทำให้โคราชเอาชนะไปได้ในเซตที่3นะคะ 25-16 ค่ะ สรุปผลการแข่งขันนะคะโคราชค่ะ เอาชนะโกซิตี้มอเอเชียกกูคาบาน่าไป 3-0 เซตนะคะ 25-11 25-22 แล้วก็ 25-16 คะแนนค่ะ